จินตนาการให้ได้
ต่อตากับใครต่อใคร
วน stage ใหญ่มาก
จะสอบมาที่ ใจยิ่งบานั่ใหญ่เจ้าคงไม่รู้ว่าใครก็ทำถึงรอทั้งคืน
ใช้ให้ท ว ดี
เจ้าชอบมาลีดึกดึกป่านนี้เจ้ายังไม่หลับยิ่งนอนก็นอนไม่หลับยิ่งตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอบมาลีดึกดึกยิ่งยามยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้ว่าใครจะทำให้ถึงรอทั้งคืน เจ้าชอบมาลีดึกดึกป่านนี้เจ้ายังไม่กลับจะนอนก็นอนไม่หลับยิ่งตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอบมาลีดึกดึกยิ่งยามยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้ว่าใครคือทำให้ใจเธอรอทั้งคืน
อย่าลดพลังพลังต้องเท่าเดิมตลอดพลังต้องเท่าเดิมตลอดวิ่งทั่ว stage พื้นที่ของเราคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายในชีวิต ต้องวิ่งให้เท่นะวิ่งให้เท่ อย่าหยุดร้อง
เจ้าชอบมาลีดึกดึกป่านนี้เจ้ายังไม่กลับจะนอนก็นอนไม่หลับจึงตาต่อตากับใครต่อใคร
เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเห็นภาพเหนื่อยต้องห้ามให้คนดูเห็นความเหนื่อย
ย้ำยิ่งบานขึ้นใหญ่เจ้าคงไม่รู้ว่าใครจะ ใจถึงหล่อทั้งคืน
กว่านี้อีกอัดพลังสุดท้ายเข้าไป
เจ้าชอบมาลีดึกดึกป่านนี้เจ้ายังไม่กลับจะนอนก็นอนไม่หลับจึงตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอบมาลีดึกดึกยิ่งย้ำยิ่งบานขึ้นใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืน
อาคาสเดี๋ยวมาต่อย สิ่งที่เธอต้องการมันมีแค่นั้นเองแหละ
ครับ
ต้องเชื่อว่า แต่พลังมันไม่มีนะคะ ถ้าพลังมีอ่ะ มันจะมั่นใจ กับเชื่อว่าเราเป็น rock star อันดับหนึ่ง ไอช่วงแรกมันมาบูมมากแต่พอพลังมันหมดปุ๊บความเชื่อมันเริ่ม
ครับ
คืออยากจะเชื่อว่าเป็น rock star แต่ไม่มีพลัง
ครับ
นึกออกปะครับเห็นพลังตัวเองที่มันแบบโอเคมันไม่สั่งคัดเลยเราเอาไป แต่ทีนี้พอจริงๆร้องมันไม่นานขนาดนี้
ครับ
แต่เห็นความสุดของตัวเองว่ามันเจ็บ
ครับ
แต่มันเห็นใจลงไป
ครับ
อย่าลืมความรู้สึกนี้ไม่ลืมไม่ลืมแล้วไปให้สุดเต้นเหมือนที่ดีดกีตาร์ที่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากีตาร์คอร์ดมันยังไงแต่ไปไฟ
ครับ ครับ
สุดสุดสุด
ครับ
โอเค
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
โอเค โอเค ก่อนอื่นความสนุก จากข้างในเวลาคนสนุกไม่ต้องทำหน้า สิ่งเดียวที่ครูว่า เทนไม่มี คือความเข้าใจที่ผิดแค่นั้นเองที่ไปวางแผนว่าต้องทำหน้าตลกอะไรยังไง แต่ทีนี้อยากเห็นพลัง เหมือนเดิมเนาะ วิ่ง
เอาวิ่งอย่างเดียวอะครู
อะไรนะ
วิ่งอย่างเดียวแล้วก็
โค้ง ตีโค้งเหมือนที่ฟุกทำแต่คราวนี้ต้องลองไปเต้นไปฟุกเต้นน้อยไป
ทำแบบ ครับ
หรือเดี๋ยวนะ
เป็นยังไง
ตีภูเป็นเปล่า
ครับ
ตีภูเป็นเปล่า ไม่เป็นยากเกิน
นิดหน่อยยากไปเอาวิ่งดีกว่า
เอาวิ่ง
ครับ
พร้อมสมาธิให้ได้ก่อน จะสนุกแบบไหนคิดก่อน ไม่เมาแล้วไม่เอาแล้วเมาอ่ะไม่เอาไม่เอา เด็กดีเด็กดีไม่เอา สนุกแบบไปคอนเสิร์ตก็พอ โอเคป่ะ สนุกแบบคอนเสิร์ตอ่ะ
เอาแบบไม่ต้องแบบลูกทุ่งก็ได้ใช่ไหมครู
ไม่ต้อง
เอาแค่สนุกความสนุกเฉย
เอาแค่สนุกสวัสดีครับเสร็จแล้วใช่ไหม พร้อม มาให้ได้ ครูอยากเห็นสนุกตรงนี้ เพราะเมื่อไหร่ที่สนุกตรงนี้ปุ๊บตามันออกแต่ไม่ต้องทำหน้าครูห้ามเห็นปากห้ามเห็นแบบ ไม่เอาเลยเนี่ยไม่เอา ห้ามหัวเราะแต่ต้องเห็นความมันห้ามหัวเราะต้องเห็นความมัน
ๆห้ามหัวเราะด้วย
มันจากแววตาสนุกจากแววตาแต่ไม่เอาปากเลย
ไม่เอาปากเลยแล้วจะร้องเพลงยังไง
ห้าม ลองดูไม่ร้องได้แต่ว่าไม่เอาปากแบบ
อ๋อไม่ทำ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 ผมเมื่อยเหมือนกัน
ห้าม ใช่ พร้อมป่ะ ลองให้ครูได้ยินและเพื่อนได้ยินที่อยู่ตรงนี้
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนขอโทษครับ ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ
ปีนขึ้นไปบนโต๊ะครู
น
ปีนขึ้นไปบนโต๊ะครู
โอ้โห
แล้วเต้น เอาไม้นี่ขึ้นมา เป็นไม้
ยิ่งตอนวิ่งตอนทะเลาะต้องชิงด่วนไม่งั้นอู่ไม่มีทางสู้เธอได้หรอก
ลองของเขาด้วย
นึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาชอโกรธกันตั้งแต่ปีมาโวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมมันกันเยอะเฮ้อเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
สนุกกว่านี้อีก อยู่คนเดียว ต้องทำให้คนที่อยู่นอนอยู่รู้สึกว่าต้องมาดู แต่ไม่ทำปากแต่ไม่ทำปากอย่าลืม ทำยังไงก็ได้ให้คนที่หลับอยู่ต้องหันมามองอ่ะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ นเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมมันกันเยอะ
ระวังทำปาก
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมมันกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
ลองไปเรื่อยๆ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมมันกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ
แต่คนที่นอนมีฝั่งนู้นด้วยนะ
น
มีคนที่นอนร้องไปเรื่อยๆให้คนทั่ว
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมมันกันเยอะ
ดึงพลังขึ้นมามันต้องเท่ากับตอนแรกที่เราร้อง
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ
สนุกเท่าเดิมด้วยห้ามลด
นเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
มองให้เห็นภาพ
ผู้หญิงนิยมมันกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมมันกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ
ทำยังไงก็ได้เขาขึ้นมาอยากมาเต้นอยู่ตรงนี้กับเรา
นเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ
พลังกำลังจะ drop ดึงขึ้นมาอีก
นผู้หญิงนิยมมันกันเยอะ
ดึงขึ้นมาอีกต้องสนุกกว่านี้อีก
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
ค่ะ
คุณ
พลังขึ้นไหม
ไอ้
โอเคลงมาได้ คนข้างล่างอยากขึ้นไปเต้นกับเขาไหม มันกลัวตกแต่ว่ามันน่าสนใจดึงดูดสายตาเปล่า เป็นไงล่ะเกิดจากการไม่ออกกำลังกายพลังเลย
ยังค่ะเหลือ
โอ้โหผมออกทุกวัน
ไม่มีต้องเจอ จริงเหรอ
จริงๆผมติด
แต่เห็นเปล่าตัวเองไม่เห็นจำเป็นต้องทำหน้าทำตาเลยแต่ตาก็มันได้แค่นั้นเอง โอเค
ครับ
ครับจำไว้นะจำไอ้ความรู้สึกที่ต้องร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 ้องแล้วลองแบบปล่อยระเบิดตุ้มเดียวตอนที่ขึ้นไปร้องแค่ครั้งเดียวใช้พลังให้สม่ำเสมอ เพราะจริงๆเรามีเสน่ห์ของเราคือพูดเองว่ามันคือตอนร้องเพลงถ้านั่นคือเสน่ห์เดียว เอามาให้หมดทุกคู่สายตาที่มองอยู่ ต้องหลงรักฉัน โอเค ครับ
ครับ
โอเค ดีแต่จะมีช่วงรอยต่อ เช่น ตอนตีตีแล้วทำอะไรต่อนะที่เงินในกระเป๋าอ่ะ แล้วก็ท่าอะไรต่อ
แต่จริงมีท่านี้
แล้วก็อะไรต่อ
แต่จริงมันซ้ำ
แล้วไปไหนต่อ
ก็มีแค่นี้ฮะ
ไม่แล้วเปลี่ยนไปไหนต่อ
ตอนสั้นไหนฮะ
step อะเนี่ยพอแตะแตะเสร็จแล้ว step เราไปไหนต่อ เงินในกระเป๋าแล้วอะไรต่อ ทำท่า
ดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่
แล้วอะไรต่อ
ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหม
ทำไม่จบทำไม่จบ กับรักที่
กับรักที่ทรหดอันนี้ free form ครับ
มันไม่ต่อเนื่องตอนที่พอเราแตะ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 อยู่ๆเราตัดอารมณ์ไปเรื่องอื่นเลยยังต้องส่งต้องทำ detail ตองไม่ดีแค่ช่วงรอยต่อระหว่างแต่ละอันว่ามันแบบเฮ้ยกำลังจะเชื่อแล้วเอ้ามึงไปเรื่องอื่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต้อง อย่า plan มาทั้งหมด มันดีแล้วไม่มีอะไรไม่ลงตัวเลยมันดีแต่แค่เรื่องความเชื่อลองดูแบบ แต่ถ้าเงินไม่มีสักบาทพอเราเปลี่ยนท่าเนี่ยเรายังต้องนึกถึงเรื่องนั้นอยู่อะตองคัดอารมณ์แบบคัดแล้วไปอีกอันนึงได้เลยแบบพี่กำลังอินนั้นเมื่อกี้อยู่ก็เลย มันไม่ต่อเนื่องแต่ดีแล้วสนุก กวนประสาทพี่ดีมากเลยจริงๆ
ขอบคุณครับ
พี่รู้สึกอยากเลิกเลยอะถ้าเป็นแฟน
โอ้ย
ไม่แต่ดีประสบความสำเร็จดีมากค่ะ
ขอบคุณครับ
มา ทำไมสาวๆไม่มีใครส่งเลย
อ๋อ รู้อยากจะร้องยัง
มันดีมาก
เฮ้ยใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่ฮัลโหลฮัลโหล ขอไม้นั้นได้ไหม
ไม่นี้แรงกว่า
เฮ้ยฮัลโหลนึกว่าไม้นี้ได้ปะ หรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหล เหรอ
ดีเมื่อกี้อินเนอร์ดี ออนพี่นะ
พอมากที่จะบอกว่ารัก ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนาน มันพูดยากยากที่สุดเลยรัก แค่พูดพูดก็ยังรักกัน รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใคร รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปอยากฟังคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อยากให้เธอแต่ไหนสักตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังฉันอยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอได้ยังรักกันอยู่เธอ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 ดีดาดีดาเธอ เธอเธอดีดาเธอ เธอเธอเธ
Relax.
รู้ว่าเธอรักกันจริง รู้ว่าเธอนั้นยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกลับไปเรื่องที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยเธอนั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอนั้นยังรักกันอยู่ ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอนั้นยังรักกันอยู่